สวัสดีครับ วันนี้นะครับเล็กก็ขออนุญาตนำพี่ๆนะครับ ทุกท่านชมรถบัสนะครับมินิบัสขนาด 20 ที่นั่งนะครับ เป็นยี่ห้อโตโยต้านะครับ ประกอบนอกจากญี่ปุ่นทั้งคันนะครับผม ก็จะเป็นเบาะแบบ 2-1 นะครับ มีทางเดินบริเวณตรงกลางนะครับขออนุญาตพาชมในส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีประตูนิรภัยประตูฉุกเฉินนะครับ สามารถออกได้ในกรณีที่มีความฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีช่องแอร์ตรงกับผู้โดยสารทุกที่นั่งนะครับ มีปุ่มกริ่งนะครับ ประตูอัตโนมัตินะครับ เรื่องของ ป้องกันเชื้อโรคนะครับ มีกระติกน้ำแข็งนะครับ ตัวนี้เปิดแล้วอัตโนมัตินะครับ ระยะเบาะนะครับก็ห่างพอสมควรสามารถนั่งได้สบายเลยนะครับ เหลือที่ได้นะครับ มีที่วางแก้วนะครับ เรียกว่าเพียบพร้อมเลยทีเดียวนะครับ